กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดส้มผักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมีผักกาดเขียวปลีแล้วก็มีใบกุยช่ายนำเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้กุยช่ายจากที่เราปลูกไว้นี่ล่ะ ผักกาดก็ที่ปลูกไว้สักประมาณได้เดือนกว่าๆแล้วพี่น้อง มันงามงาม ก็เลยแบบว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดกินดอก ก็เลยเสียดาย ก็เลยเอามาคั้นส้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิแยกเป็นสอง part เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็แยกคั้นผักเขียวปลีเราก่อนให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปคั้น อ่า ใบกุยช่ายเราเนาะ แยกคั้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอามาตากแดดพอให้มันยุบแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็มาคั้นเอาน้ำ ไอ้ให้น้ำขิวๆมันนี่ล่ะออกพี่น้อง เพราะผู้บ่มักก็ต้องคั้นออกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขยำใส่กับเกลือล่ะพี่น้อง คั้นไปเรื่อยๆจนน้ำมันออกหลายๆจั่งซี้เด้อพี่น้อง ถ้ายิ่งผักเรากรอบหลายมันก็ยิ่งน้ำมันออกมาหลายพี่น้องนี่ คั้นเรียบร้อยแล้วเราก็เอาแยกใส่ในหม้อไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ล้างอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง เพื่อให้เกิดความสะอาดแหน่ บ่ให้มีกลิ่นน่ะพี่น้อง ถ้าคนบ่มักกลิ่นมันก็สิเป็นกลิ่นแหน่จักหน่อยผักกาดเขียวปลีเนาะ มันก็สิกลิ่นแรง ต่อมาเราก็มาเฮ็ดใบกุยช่ายคือกัน ขยำน้ำออกใส่กับเกลือแหละพี่น้อง ขยำเกลือใส่กับผักกุยช่ายเราเนาะ ให้น้ำมันออก เพราะให้น้ำขิวๆ เราคนบ่มักกินมันก็สิเป็นกลิ่น มันก็ค่อนข้างแรงแหน่จักหน่อยเนาะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็พาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ ก็เอาเกลือคั้นใส่กับผักเราเนาะ คั้นจนกว่ามันเกิดน้ำพู้นเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่เกิดน้ำแสดงว่ายังคั้นบ่ได้หรือคั้นบ่เป็นเด้อพี่น้อง ทำการคั้นไปเรื่อยๆจนเริ่มเห็นว่าเออใบมันเริ่มมันๆแล้วก็ใบมันเริ่มยุบเบิดแล้วเด้อพี่น้อง มันก็สิมีน้ำ ใจน้ำแล้วก็เป็นฟองๆไหลออกมาพี่น้องจากใบของเขานะครับพี่น้อง ขยำไปเรื่อยๆพู้นล่ะ ขยำจนกว่ามันสิเกิดน้ำพู้นเด้อ เดี๋ยวมันก็สิเห็นว่ามันมีฟอง เป็นคือจั่งเราซักผ้าเลยพี่น้อง ขยำไปเพราะว่าบ่มีแรงขยี้เนาะ ก็ค่อยๆขยี้ขยำขยำไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หน้าตาสิประมาณนี้ ถ้ามันได้แล้วนี่ มันก็สิเริ่มมีน้อมีน้ำออกมาเด้อพี่น้อง น้ำไอ้ข้นๆเป็นนี่บ่นี่น้ำมันเริ่มออกแล้วนี่เป็นยางๆอะพี่น้อง เราต้องคั้นออกให้เบิดแล้วก็ไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง มันจั่งบ่คาวบ่ขิวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้วิธีการเฮ็ดก็คือเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยก็คือเฮ็ดแบบเดียวกันแหละพี่น้อง ขยำแบบเดียวกันเลยบ่ต้องอันนั้นเด้อ บางคนก็เพิ่นเอาเอาไปแช่ แช่เอากับน้ำมวกน้ำน้ำซาวข้าวอะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราก็บ่ต้องเนาะ อันนี้คือขยำใส่กับเกลือไปเลยแล้วค่อยล้างเอาให้มันสะอาดแล้วเราก็ค่อยเอามาหมักใส่เกลือแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวอีกสักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะเก็บไว้สักสองมื้อก็ได้กินได้ล่ะพี่น้องนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ขยำขยำจากหลายๆเห็นบ่พี่น้องเหลือเท่านี้ล่ะได้กำปั้นเดียวหนึ่งพี่น้อง อันนี้จากขยำเรียบร้อยแล้วนี่มันสิเป็นน้ำสิก็บีบออกให้เบิดเด้อพี่น้องมันจั่งบ่เหม็น แล้วเราขยี้ขยี้แล้วก็บีบบีบบีบออกมันสิบ่ฉุนนี่ก็เอามาใส่รวมกันได้พี่น้อง แล้วค่อยบัดนี้เราก็เอาน้ำล้างพี่น้องเรามาล้างอีกรอบหนึ่งเด้อล้างให้เกลือเราออกก่อนมันจั่งสิบ่เค็ม ทำการล้างใส่น้ำล้างไปเลยพี่น้องนี่ล้างสิแช่น้ำล้าง บีบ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 คั้นๆออกพี่น้องแล้วก็ค่อยก็ซาวใส่ในวัดเอ่อภาชนะที่จะต้องเอาไปเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาใส่ในกะละมังไว้ที่เราจะต้องหมักเพิ่นไว้จักสองมื้อเนาะพี่น้องปั้นออกก่อนเด้อนี่ปั้นน้ำออกจั่งซี้พี่น้อง อันนี้ล้างไปสองน้ำเนาะพี่น้องบ่ได้อันนั้นให้เบิ่ง นี่ทำการล้างให้เรียบร้อยพี่น้องสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ใบเพิ่นก็สิถูกยุบแล้ว
มึงไปเอากะละมังน้อยใส่ไปนะเดี๋ยวมาใส่มันขวบอยู่ข้างล้างจานนี่
อีกสักประมาณสองมื้อล่ะมันก็กินได้แล้วพี่น้องอันนี้หั้นเพราะว่าเราคั้นไปจนแบบว่าให้เพิ่นแบบว่ายุบเบิดเลยน่ะพี่น้องบ่ต้องแช่น้ำเกลือบ่ต้องหยังเลย
ตัวน้อย
อันนี้เราขยำเอา มันจั่งสิได้อ่ามันสิเข้าเนื้อเข้าหนังนี่ เสร็จเรียบร้อยเราใส่ข้าวเหนียวนึ่งเด้อพี่น้องมันจั่งสิแบบว่า มันจะให้รสชาติเปรี้ยวได้เร็วแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เปิดให้กูไปเปิด
นี่เราก็ขยำขยำกับเสริมใส่เกลือลงไปสักประมาณช้อนหนึ่งพี่น้องมันสิเค็มอย่าใส่หลายเด้อ ถ้าบ่หลายก็บ่ได้เดะผักเรามันสิเน่าเพราะอากาศมันร้อนเร็วช่วงนี้ก็ได้ เพราะหน้าร้อนแต่ว่ามันเป็นเร็วอยู่ดอกบ่ยาก อันนี้เราเติมเป็นน้ำต้มสุกเด้อพี่น้องเด้อเติมน้ำอย่าใส่น้ำไอ้บ่ได้ต้มเด้อพี่น้อง ผักเรามันสิบ่อันนั้นเนาะ จั่งว่าล่ะน้ำเรามันบ่ได้ต้มมันสิบ่ได้ อันนี้ต้องต้มสุกเด้อ อันนี้น้ำต้มสุก เราเอามาใส่เด้อพี่น้องขยำขยำให้มันเข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้พี่น้อง สักประมาณสองมื้อก็ได้กินแล้วนี่ง่ายๆเฮ็ดบ่ยากพี่น้องถนอมอาหารเราวิธีแบบบ้านบ้านเราเนาะอันนี้ก็ได้ มีผักมีหญ้าถ้ากินบ่เบิดก็เอามาคั้นส้มเฮ็ดผักดองไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ คือการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็ปิดฝาไว้สักสองวันเนาะพี่น้อง แต่ช่วงนี้อากาศร้อนก็สิเป็นเร็วอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้พี่น้องเป็นเรียบร้อยแล้วหน้าตาผักก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง เราก็ลองชิมเบิ่งว่ามันเริ่มออกเปรี้ยวๆแหน่ก็กินได้แล้วพี่น้องเด้อพี่น้องหน้าตาสิประมาณนี้ล่ะแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกันเรียบร้อยแล้วนี่แหละคือส้มผักเราพี่น้องเนาะออกมาหน้าตาประมาณนี้สิมีผักแป้นนำก็คือแล้วก็ผักกาดนำใส่ผสมกันไปเนาะพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อ